สวัสดีครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมชื่อวิดีโออาจจะเปลี่ยนไปหรือว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็คือเปามีโปรเจกต์ว่าจะเปิดซีรีส์ใหม่ก็คือจะทำรีวิวเกี่ยวกับขนมที่มีในอเมริกาแต่ว่าไม่มีในไทยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเริ่มกับขนมชิ้นนี้ครับ เป็นขนมชื่อว่า Western เอ่อเป็นเป็นของแบรนด์ Western Family นะครับ เป็น Choco Chip Cookie Original นะครับ ตัวนี้ก็จะมี สอง ตัวก็คือเป็นตัว Original แล้วก็ตัว Chewy Chewy นะครับ ถ้าเป็น Chewy จะเป็นเหมือนแบบนิ่มๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า Original จะเป็นจะเป็นแบบว่าแข็งๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงมากกว่า ตัวนี้ก็ น่าถ้าสมมุติใครที่มาอเมริกาก็แนะนำให้ซื้ออยู่นะครับ ก็ตอนเอ่อ ตอนไม่แน่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นจะจะยังจะลดอยู่ไหม แต่ว่าอันนี้ปอซื้อมามันอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้ากรัม หนึ่งร้อยหกสิบ kcal นะครับ แต่ว่าอยู่ในราคาที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่แพงมากสำหรับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องเลยนะครับ แต่ว่า กล่องค่อนข้างจะแกะยากหน่อย เออ โอเค อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ขออภัย นี่ครับเออพอแกะกล่องมาก็จะเป็นขนมแบบนี้ครับ ก็ก็จะเป็นคุกกี้ต่างๆ ชิ้นก็พอคำนะครับ ประมาณเท่านี้เทียบกับฝ่ามือเปาแต่ว่าฝ่ามือเปาอาจจะใหญ่หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะมีมีสามแถวนะครับ แถวละประมาณสิบเอ็ดชิ้นนะครับ รสชาติก็พอใช้ได้ครับ ก็ <laughs> นี่ครับก็ รสชาติก็เหมือนคุกกี้คุกกี้บ้านเราครับ ก็อร่อยดี ถามว่าคุ้มไหมก็สำหรับเปาเปาว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ก็ ประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เดี๋ยว นี่ก็ขอ จบคลิปนี้กันไปก่อนนะครับ ก็ <laughs> หิวมากก็ขอกินก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามโปรเจกต์ซีรีส์นี้อีกอันหนึ่งด้วยนะครับ ถ้ามีใครอยากให้รีวิวอะไรหรือว่ายังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ครับยังไงปอก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลต่างๆให้นักเรียนแลกเปลี่ยนรุ่นต่อไปนะครับ ยังไงก็ถ้าสมมติใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ เป็น Twitter กับ Facebook ปอเองนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
너뿐이야. 감출 수 없어. 함께 있으면 내 맘이.